สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับมีนาอีกแล้วในช่องของมีนา S.I.L.D 321 Happy Full Day นะคะทุกๆคน แล้วก็ด้วยความที่มันนึกอะไรไม่ออกเลยว่าเราไม่อยากแกล้งใคร วันนี้เราก็จะขอมาเล่าตำนานของน้องตุ๊กตาไล่ฝนนะคะ น้องตุ๊กตาไล่ฝนตัวเล็กๆน่ารักที่ใครหลายคนน่าจะชอบกันนะคะ เพราะว่าน้องตัวเนี้ยก็ยังเป็นหนึ่งในตัวที่ผู้กำกับมีนาเนี่ยค่อนข้างจะชอบพอสมควรนะผู้กำกับนี่คือบ้านตุ๊กตาเยอะมากเลยโอเค เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาเล่าตำนานตุ๊กตาไล่ฝนให้ฟังค่ะ แต่ตำนานนี้นะคะจะเต็มไปด้วยเลือด แล้วก็เนื้อหาที่รุนแรงต่างๆนานา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเค เรื่องราวเนี่ยมันมีอยู่ว่าในวันที่ฝนตกเนี่ย มีหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเธอเนี่ยก็กลัวว่าฝนเนี่ยมันจะทำให้โลกเนี่ยจมน้ำแล้วก็จมสู่ใต้บาดาล แต่ในขณะนั้นเองเนี่ยผู้หญิงคนเนี้ยเขาได้ยินเสียงเหมือนเทพเจ้าอ่ะพูดขึ้นมาว่าเจ้าอยากให้ฝนหยุดตกไหม ถ้าอยากให้ฝนหยุดตก เจ้าน่ะต้องสังเวยชีวิตของเจ้า หญิงสาวคนนั้นที่ได้ยินเทพเจ้าเนี่ยบอกว่าถ้าอยากให้ฝนตกเนี่ยขอโทษถ้าอยากให้ฝนหยุดตกเนี่ยก็คือต้องสังเวยชีวิตนั่นเองก็คือเรียกไงถ้าไม่ทำเนี่ยก็คือเมืองทั้งเมืองจะจมสู่ใต้บาดาลหญิงสาวคนนั้นทำตามก็เลยหญิงสาวคนนั้นเนี่ยทำตามที่เทพเจ้าเนี่ยขอก็คือฆ่าตัวตายนั่นแหละแล้วเมื่อเธอสังเวยชีวิตของตัวเองให้กับเทพเจ้าฝนก็หยุดตกท้องฟ้าก็แจ่มใสและแน่นอนว่าตุ๊กตาไล่ฝนในยุคแรกๆนั้นจะเป็นรูปหญิงสาวและไม่ใช่ตุ๊กตาหัวกลมจนในวันนี้ ซึ่งเผื่อใครไม่รู้อะไรเนี่ยไอภาพเนี้ยมันมาจากคลิปของมีนาซึ่งเป็นคลิปเก่าแล้วล่ะโอเคเราต่อก็คือเหมือนแบบว่าไอยุคแรกๆของตุ๊กตาไล่ฝนน่ะมันจะไม่ใช่รูปน้องหัวกลมที่เราเห็นจนถึงทุกวันนี้นะแต่จะเป็นหญิงสาวซึ่งถ้าทำตุ๊กตาไล่ฝนรูปหญิงสาวได้ก็อยากทำแบบเป็นน้องมีนาในรูปแบบอิริยาบถต่างๆอะไรมาเนี้ยโอเคและอีกเรื่องนึงนะคะคืออันนี้ขอก่อนจะไปตำนานจะก่อนที่จะไปที่ตำนานอันต่อไปเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งของมีนาใน Messenger อ่ะเขาบอกมาว่าตุ๊กตาไล่ฝนอ่ะเขาบอกว่าเขามองตุ๊กตาไล่ฝนเหมือนคนผูกคอตายอะไรประมาณเนี้ยก็นั่นแหละอันนี้ก็ภาพจากคลิปเดียวกันเลยนะคะซึ่งคืออีกตำนานหนึ่งอ่ะก็คือค่อนข้างจะสยองหน่อยโอเค ก็คือตำนานเนี้ยมีอยู่ว่า มีพระภิกษุรูปหนึ่ง ท่านเนี่ย บอกว่าสามารถทำให้ฝนหยุดตกได้ด้วยการสวดมนต์ ซึ่งก็คือ ท่านเนี่ยได้ยินข่าวว่าหมู่บ้านแห่งหนึ่งอ่ะ มีฝนตกไม่ใช่คือท่านเนี่ยโดน ขุนนางหนึ่งอ่ะ เขามาขอให้ช่วย ซึ่งขุนนางเนี่ยก็ขอพระภิกษุรูปนี้ว่า ท่านพระภิกษุช่วยไปทำให้ฝนที่หมู่บ้านของข้าหยุดตกได้ไหม พระภิกษุก็เลยตอบว่าได้ตกลง เดี๋ยวจะไปทำให้ฝนหยุดตกให้นะ พวกขุนนางก็โอเค แน่นอนว่าพอท่านพระภิกษุไป สวดมนต์ปุ๊บอะ คือสวดเท่าไหร่อะฝนก็ไม่หยุด เหล่าขุนนางรู้สึกอับอายมากแล้วรวมไปถึง รู้สึกแบบว่า หมดผิดหวังอะก็คือแบบเอ้ามึงหลอกดาวกูเหรอ เหล่าขุนนางอะก็เลยทำการจับพระภิกษุรูปเนี้ย ตัดคอแล้วก็เอาผ้าห่อแล้วก็แขวนปรากฏว่าวันพรุ่งนี้ ฝนมันหยุดตก ซึ่ง บางตำนานเนี่ยก็บอกว่าไม่ เขาไม่ได้ตัดหัวพระภิกษุแต่เขาอะแขวนคอแล้วก็เขาอะจับพระภิกษุใส่ผ้าขาวแล้วก็แขวนคอเลย นั่นแหละ ก็เลยเป็นตำนานที่สยองไปหน่อย แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ มีเพลงกล่อมเด็กของตุ๊กตาไล่ฝนด้วยเดี๋ยวจะร้องทำนองของเพลงตุ๊กตาไล่ฝนให้ฟังนะคะอันนี้เป็นเพลงกล่อมเด็กนะคะแต่ขอไม่ร้องเพลงนะแต่เป็นแบบเนื้อเพลงเฉย เจ้าตุ๊กตาไล่ฝนเอ๋ย ช่วยทำให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสทีนะ เจ้าตุ๊กตาไล่ฝนเอ๋ย หากเจ้าทำได้ ข้าจะมอบกระดิ่งทองให้แก่เจ้า เจ้าตุ๊กตาไล่ฝนเอ๋ย ช่วยทำให้วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ท้องฟ้าแจ่มใสทีนะ หากเจ้าทำได้เรามาจิบสาเกด้วยกัน แต่ถ้าหากมีเมฆร้องไห้และฝนโปรยปราย ฉันจะตัดคอเจ้าเสีย ฟังไปก็ดูเหมือนไม่ใช่เพลงกล่อมเด็กอะแต่เชื่อเถอะน้าสาวของมีนาเนี่ยยังเอาเพลงเนี้ยมากล่อมหลานเธอเลยและหลานเธอนอนจริง โอเคนี่ก็เป็นเพียงตำนานตุ๊กตาไล่ฝนที่เต็มไปด้วยเลือดนะคะตำนานเรื่องจริง แล้วก็อันนี้เป็น ข้อมูลที่ได้มานะคะ ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับ ตุ๊กตาไล่ฝนนะคะเอาไปบอกเอาไปเล่าให้เพื่อนฟังได้เก็บเป็นความรู้นะคะ แล้วก็ไอ้สองภาพเนี้ยที่เป็นคนผูกคอกับตุ๊กตาไล่ฝนเนี่ยก็มาจากคลิปเก่านะคะแล้วรวมไปถึงน้องตุ๊กตาไล่ฝนเนี่ยจะมีบทในซีรีส์ของมีนาด้วย ก็ต้องรอติดตามกันนะคะ โอเคค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับ ตำนานตุ๊กตาไล่ฝนที่เต็มไปด้วยเลือด แล้วในอนาคตเนี่ย เราจะได้เจอกับน้องตุ๊กตาไล่ฝนไหม แล้วมันจะมีตุ๊กตาไล่ฝนเป็นรูปของมีนาในอิริยาบถสวยงามต่างๆไหม ก็ต้องรอต่อ ก็ต้องรอดูในซีรีส์มีนานะคะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากให้เล่าตำนานเรื่องอะไรเนี่ย ก็สามารถเม้นต์มาบอกได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อ้อ และก็อีกเรื่องหนึ่ง บ้านใครที่ฝนตกเนี่ย อย่าลืมทำตุ๊กตาไล่ฝนเนี่ย มาห้อยไว้ด้วยนะ แต่ก็แนะนำว่าอย่าไปเล่นพิเรนทร์อะไรเลยนะคะ อันนี้เป็นแค่ตำนานนะคะ โอเค สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ้านใครฝนตกก็อย่าลืมทำตุ๊กตาไล่ฝนกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย